ช่วงนี้เราเห็นข่าวอาคารบ้านเรือนพังถล่มเสียหายบ่อยมาก ถ้าจะพูดถึงสาเหตุหลักนะครับ ก็แบ่งได้เป็น2ส่วน ก็คือมาจากการออกแบบและก็การก่อสร้าง โดยเฉพาะในส่วนของการก่อสร้างนะครับ ต้องใส่ใจในเรื่องของคุณภาพการก่อสร้าง และการเลือกวัสดุที่ได้มาตรฐาน เพราะความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ การป้องกันย่อมดีกว่าการที่ต้องมาแก้ไข แล้วก็ต้องมาเสียใจทีหลังถูกไหมครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งการก่อสร้างต่อเติมอาคารอย่างเช่นโรงรถหรือห้องครัว ก็ต้องใส่ใจในคุณภาพของวัสดุเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเหล็กที่เรามักจะนำมาใช้เป็นโครงสร้าง เพราะว่าเบา สะดวกทำงานง่ายเสร็จไวแล้วก็แข็งแรง แต่ในตลาดนะครับเราจะพบว่ามีเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐาน ที่เรามักจะเรียกกันติดปากว่าเหล็กไม่เต็มขายกันอยู่ทั่วไป ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ อ้าวแล้วทำไมเขาซื้อมาใช้กันล่ะครับ ก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเหล็กไม่เต็ม คือไม่เต็มทั้งขนาดไม่เต็มทั้งน้ำหนักนะครับ แน่นอนคุณภาพมันก็ไม่เต็ม ราคามันก็เลยถูกกว่าเหล็กมาตรฐานนะครับ เพราะเหล็กเวลาเขาขายกันตามน้ำหนักเหล็กอยู่แล้ว ช่างหลายคนก็เลยมักจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เจ้าของบ้านก็ไม่ได้ตรวจสอบ สร้างแล้วมันไม่ล้ม มันก็โอเคแล้ว ส่วนระยะยาวเป็นยังไงก็ช่างมัน ซึ่งในการออกแบบและระบุขนาดของเหล็กนะครับ จะอ้างอิงคุณสมบัติของเหล็กตามมาตรฐาน ดังนั้นการใช้เหล็กไม่เต็มคือการใช้วัสดุที่ต่ำกว่ามาตรฐานครับ ซึ่งในการออกแบบนะครับ เขาจะคำนึงถึงการใช้งาน รวมทั้งค่าความปลอดภัยหรือ safety factor เผื่อไว้แล้ว การที่เราใช้เหล็กไม่เต็มก็คือการนำค่าความปลอดภัยที่ออกแบบไว้มาใช้ ซึ่งอันตรายต่ออาคารในระยะยาว เราทุกคนก็คงไม่อยากให้อาคารบ้านเรือนของเรามีความเสี่ยงใช่ไหมครับ เอ้า แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเหล็กเต็มหรือไม่เต็ม นี่เลยครับ ลุงช่างมีเหล็กตัวอย่าง 2 ชิ้น สั่งมาขนาดเท่ากัน ท่อนหนึ่งเป็นเหล็กเต็ม อีกท่อนหนึ่งเป็นเหล็กไม่เต็ม เดี๋ยวเรามาลองวัดความหนาของเหล็กด้วยเวอร์เนียร์ดู อีกวิธีคือชั่งน้ำหนักเลยครับ ตัดเหล็กมาให้ยาวเท่ากัน แล้วลองชั่งน้ำหนักเช็คดูได้เลยครับ เพราะเหล็กในแบบนะครับ เขาจะระบุน้ำหนักเหล็กต่อเมตรมา ถ้าเหล็กไม่เต็มน้ำหนักจะน้อยกว่าแน่ๆครับ โอ้โห แต่ 2 วิธีนี้ก็ดูแล้วยุ่งยากไม่เบาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลุงช่างมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ครับ นั่นก็คือ ซื้อเหล็กที่ได้มาตรฐานมอก.และสำหรับเหล็กโครงสร้างที่ใช้ในการก่อสร้างต่อเติมนะครับ จะเป็นเหล็กมาตรฐานมอก. 107-2561 มอก. 107-2561 ใช้สำหรับท่อเหล็กกล้าคาร์บอนสำหรับโครงสร้างทั่วไป ออกโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรม คุณสมบัติของเหล็กต้องเป็นไปตามมาตรฐานกำหนด และจะต้องมีค่า Tensile Strength มากกว่า 400 เมกะปาสคาล จริงๆ มอก. 107 นะครับ มีคุณสมบัติหลายเกรดนะครับ แต่เกรด Tensile ที่มากกว่า 400 เมกะปาสคาลเนี่ยเป็นที่นิยมในท้องตลาด โรงงานที่ผลิตได้เนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบโรงงานและอนุญาตการผลิตจากสมอ.จึงจะสามารถทำการผลิตและพิมพ์โลโก้มก.บนผลิตภัณฑ์ได้ ขนาดและมิติต้องได้ตามมาตรฐานมก. 107 การ ทดสอบตรวจสอบต้องผ่านการอนุญาตและอนุมัติจากสมอ.แล้วถ้าเราต้องมองหาเหล็กที่ได้มาตรฐานมก.ตามที่ลุงช่างบอกง่ายมากครับ แค่ระบุเวลาที่เราสั่งซื้อเหล็กว่าต้องการเหล็กที่มีมก. 107 อย่างเช่นเหล็กจาก Pacific Pipe ต้องมีโลโก้ TMZ ตามด้วยเครื่องหมายมก.แสดงให้เห็นแบบนี้ครับ เราก็จะมั่นใจได้ว่าเหล็กของเราได้มาตรฐานแน่นอน แล้วทำไมต้องเป็นเหล็ก TMZ 107 จาก Pacific Pipe ก็เพราะว่าข้อแรกครับ บริษัท Pacific Pipe เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายท่อเหล็กมาตรฐานที่ลูกค้าไว้วางใจมานานกว่า 50 ปี ข้อที่ 2 แบรนด์ TMZ 107 คือท่อเหล็กกล้าคาร์บอนสำหรับโครงสร้างทั่วไปที่ได้รับรองการผลิตจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรม และข้อ 3 ครับ เหล็ก TMZ 107 มีทั้งท่อกลม เหลี่ยม แล้วก็แบน มีขนาดและความหนาที่หลากหลาย ตอบโจทย์ในการออกแบบและการใช้งานที่เหมาะสม อย่างท่อกลมนะครับ มีขนาดตั้งแต่ครึ่งนิ้วไปยัน 8 นิ้วครับ ท่อเหลี่ยมมีขนาดตั้งแต่ 25 มิลลิเมตรไปจนถึง 200 คูณ 200 ส่วนท่อแบนก็มีขนาดตั้งแต่ 50 คูณ 25 ไปถึง 200 คูณ 150 มิลลิเมตรเลย และข้อ 4 นะครับ ที่สำคัญเหล็ก TMZ 107 รูปลักษณ์มุมเหลี่ยมสวยงามได้ขนาดตามมาตรฐานเท่ากันทุกล็อตการผลิต มีใบรับรองคุณภาพ มีการพิมพ์แบรนด์บนตัวท่อเหล็ก มองเห็นได้อย่างชัดเจน ระบุโลโก้ TMZ และโลโก้มอก.ทุกเส้นครับ บางคนบอกอุ๊ยมันแพงก็เลยเลือกซื้อเหล็กถูกๆ ไม่ใช่นะครับ เหล็กมาตรฐาน ราคาก็ตามมาตรฐาน ส่วนของที่ราคาต่ำคุณภาพก็จะลดลงตามไปด้วยครับ เราเองก็คงไม่อยากจะเอาชีวิตและทรัพย์สินของเรารวมทั้งคนที่เรารักไปเสี่ยงกับของราคาถูก ลุงช่างว่าไม่คุ้มครับ ไม่งั้นจะกลายเป็นเสียน้อย เสียยาก เสียมากเสียง่าย อย่าลืมนะครับ เมื่อเราต้องสั่งเหล็ก ระบุให้ชัดเจนไปเลยว่าเอาเหล็ก TMZ 107 ของ Pacific Pipe เท่านั้น เพราะสำหรับ Pacific Pipe แล้วมั่นใจได้เลยครับว่าเหล็กทุกเส้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เพราะว่าเหล็กคือหัวใจสำคัญของเรา